ไม่แน่ใจนะครับว่าท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ ทรงอาคาร ทรงนี้นะครับเมื่อ ห้าสิบเจ็ด ปีที่แล้วกับภาพปัจจุบันท้องฟ้าจำลองนั้นจะเปลี่ยนไป มากขนาดไหนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เข้าท้องฟ้าจำลองนี้ ตั้งแต่ปี ผมเข้าตั้งแต่มาเรียนรามนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี่ไปเที่ยวอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็มาเห็นท้องฟ้าจำลองจากหนังเรื่องนี้แหละครับเห็นไหมครับด้านหลัง เป็นหนังของคุณสุพันธ์พรามพันธ์เป็นผู้สร้างหนังชื่อเต็มๆก็คือเล็บครุฑ ตอนประกาศิตจางซูเหลียงนะครับแต่คนนิยมเรียก ชื่อสั้นๆว่าเป็นเรื่องประกาศิตจางซูเหลียง หนังถ่ายเอาดอหลายที่นะครับวันนี้เราก็เลยจะนำมาให้ดู แล้วก็ที่แรกนี่แหละครับก็คือท้องฟ้าจำลองพระเอก คุณสุรสิทธิ์อยู่ซ้ายคุณสิริพงษ์อิสรางกูลณอยุธยาอยู่ขวานะครับยืนอยู่ที่หน้าท้องฟ้าจำลอง ท้องฟ้าจำลองอยู่ที่ไหนก็สุขุมวิท ยี่สิบสี่หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับลืมแล้วนะครับ ก็ลองไปดูนะครับเสิร์ชหาดูลองไปดูนะครับว่าภาพที่เห็นนี่จะแตกต่างกันแค่ไหน หนังเรื่อง ประกาศิตจางซูเหลียงนั้นเข้าฉายวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่โรงหนังเพชรรามา สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ว่าคุณสุพันธ์พรามพันธ์นี่ถ่ายด้วยหนัง ทำหนัง สามสิบห้า มม พากย์เสียงไว้ในฟิล์มนะครับนี่ยังอยู่ในพื้นที่ของ ท้องฟ้าจำลองนะครับคิดดูนะครับเมื่อ สมัยก่อนนี่ นี่รถเบนซ์จอดอยู่ที่หน้าอาคารท้องฟ้าจำลอง นี่รถ ของคนร้ายอีกคนหนึ่งนะครับมาจอดเสียขวางทาง แล้วพอยิงกันนะถึงรู้ว่าโอ้โหท้องฟ้าจำลองเมื่อห้าสิบเจ็ดปีที่แล้วนี่มันกว้างจริงๆนะครับ นี่ครับทีแรกนึกว่าตัดแปะกลายเป็นของจริงนะครับยิงกันนะครับ หน้า ท้องฟ้าจำลอง แล้วฉากอื่นๆของหนังเรื่อง ประกาศิตจางซูเหลียงนะครับก็ถ่ายในโรงถ่ายที่จัดฉากขึ้นมา เป็นที่อยู่ของจางซูเหลียงนะครับ ก็จะทำให้อันนั้นข้ามไปนะครับดูนะครับนี่ครับ มุมกว้างที่สุดของท้องฟ้าจำลองเมื่อ ห้าสิบเจ็ดปีที่แล้วนะครับเมื่อกี้เห็นรถเมล์วิ่งอยู่ด้านนอกนะครับ ปัจจุบันนี้เวลามองจาก ถนนสุขุมวิทเข้าไปนี่ เห็นแต่ต้นไม้นะครับไม่เห็นป้ายอย่างนี้เลยดูสองนะครับคุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์กับคุณ สิริพงษ์อิสรางกูลณอยุธยานี่ก็สองพระเอกเก่า แล้วอีกที่หนึ่งนะครับนี่เปิดตัวพระเอกสมบัติเมธานี จะไปจี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น จราชนหรือว่าเป็น <laughs> หนังอาชญานิยายนะครับ จริงๆก็ต้องเป็นชีพชูชัยแต่คนนี้เขาเป็นคนใหม่นะครับ เคลียวบางคล้าหรือเปล่าเนี่ยจำชื่อไม่ได้ ที่เห็นเป็นเส้นเก่าๆนี่ เกิดจากฟิล์มหนังที่ผ่านการฉายมาอย่างหนักนะครับแล้วก็เป็นเส้นฝนไม่ใช่ผมทำขึ้นมาให้มันเก่านะครับ นี่ครับเดินไปที่ร้านขาย ผ้าไหมนี่แหละครับ ใช่ไหม บางกอกซิล สตาร์ออฟสยาม เออใช่ไม่ใช่ เข้าไปนะครับแต่ว่าข้างในนั้นข้ามไปนะครับไม่แน่ใจว่า น่าจะเป็นที่เดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าข้ามไปเถอะเราดูข้างนอกนะครับดู location กว้างๆแล้วก็ไปที่บันไดเลื่อนนะครับเมื่อห้าสิบเจ็ดปีที่แล้วบันไดเลื่อนแบบนี้เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนางเอกครับพิสมัยวิไลศักดิ์ขึ้นบันไดเลื่อนที่ไทยไดมารู ศูนย์การค้าราชประสงค์เก่านะครับเข้าไปหา ซื้อของแล้วก็จะไปส่งซิกนะครับในเรื่องนี้จะเล่นเป็นนักร้อง คุณเทิดดาวไทยนะครับจำได้คนเดียวอยู่ขวาเมื่อสักครู่ แล้วก็ตัดมาที่ เขาเรียกว่าไนท์คลับนะครับสมัยก่อน ชื่อสีดาคลับ นึกออกไหมครับอยู่ตรงไหน ก็ให้นึกถึงโรงแรมรัตนโกสินทร์โรงแรมรอยัลแถวแถวสนามหลวงตรงโค้งๆ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนั่นแหละครับโรงแรม รัตนโกสินทร์ใน ปัจจุบันในอดีตด้านข้างนะครับเดี๋ยวท่านคอยดูด้านข้าง จะเป็นปีกหนึ่งนะครับที่ มีไนท์คลับไปตั้งอยู่แล้วก็มีชื่อเสียงนะครับหนังไทยหลายเรื่อง ถ่ายที่นั่นครับนี่ครับดูสแตนของ นักดนตรีเขียนว่าสีดาเห็นไหมครับ จริงๆร้องเพลง จบเพลงนะครับแต่ว่า ผมพยายามให้ดูแต่ละมุมที่ แตกต่างกันนิดหนึ่ง นี่ครับคุณพิสมัยจริงๆท่านก็เป็นนักร้องด้วยนะครับ เออเวลาร้องทำไมเสียงร้องได้แต่เวลาพูดเสียงออกแหบนะครับ ใครคนนี้นึกหน้าไม่ออก บอกว่าเป็นตำรวจมาเชิญตัวสมบัติเมธานีออกไป จากที่ สีดาครับ แล้วค่อยดูนะครับว่า สีดาครับ บางคนนั่งรถเมล์ผ่านแล้วไม่รู้นะครับวันนี้มารู้กันเลยนะครับว่า นี่แหละครับคือในอดีตคือสีดาครับสมัยแต่ก่อนถนนราชดำเนินนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับตัวตึกนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของสถานบันเทิง ยามราตรีในกรุงเทพ เรียกว่าหลายแห่งบางแห่งก็อยู่นานบางแห่งก็อยู่ไม่นานนะครับเห็นไหมครับนี่แหละครับ มุมข้างของ โรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับสีดาครับ ก็จะอยู่ตรงนี้อีกสักพักนะครับและสมบัติก็หนีไปได้นี่ถ่ายตอนกลางคืน ถ้าเป็นฉากกลางวันนะครับที่จะถ่ายเห็นสีดาครับนี่จะเป็นฉากผ่านๆก็ต้องดูเอาเองนะครับอ้าวอันนี้ย้อนกลับมาที่เดิมก่อนนะครับที่ ไทยไดมารูศูนย์การค้าราชประสงค์นะครับ ที่เมื่อสักครู่ คุณพิสมัยขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ คนสมัยนี้เห็นบันไดเลื่อนก็จะธรรมดาแต่ว่าคนเมื่อห้าสิบเจ็ดปีที่แล้ว เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตฉันจะต้องมาขึ้นบันไดเลื่อนที่ห้างสรรพสินค้านะครับ สองคนที่หันหน้ามาเมื่อสักครู่นะครับคนหนึ่งคุณสุรชาติไตรโภค อีกคนหนึ่งเดี๋ยวผมดูเอาคุณสิริพงษ์อิสรางกูลนะอยุธยานะครับสุรชาติอยู่ซ้าย นะครับ เทิดดาวไทยอยู่ซ้าย ขวานี่ไม่รู้จักนะครับ <laughs> คุณเห็นหน้าไหมเคยเห็นแต่ว่าบางทีไม่รู้จักชื่อต้องอาศัยดูหนังนานๆนะครับแล้วก็ มี เรียกว่าบางทีไปอ่านเรื่องย่อในหนังสือดาราเขาเขียนชื่อว่า คนนี้แสดงโดยใครก็ทำให้รู้จักดาราขึ้นมานะครับ ส่งรหัสลับกันนะครับ สะพานพระรามหกครับ อยู่ฝั่งไหนล่ะต้องดูก่อน นี่ครับ สมบัติเมธานีเขาจะอยู่ในแพนี่แหละครับแพลอยนะครับ ปัจจุบันนี่ไม่เห็นสะพานในลักษณะเดียวๆอย่างนี้นะครับเพราะว่า ถูกขนาบอะไรถูกขนาบด้วย ทั้งรถไฟฟ้า ทั้งสะพานพระรามเจ็ดนะครับ นี่ครับ นี่เป็นโรงไม้ ที่อยู่ใกล้ๆสะพานพระรามหกนะครับ นางเอก พิสมัยกระโดดลงมาเอาปืนเก็บ สมบัติเอาปืนเก็บนะครับปืนนี่อยู่ในหนังนี่ดังมากเรื่องนี้ <laughs> สมัยก่อนคนชอบแล้วก็ เป็นฉากจบของหนังเรื่องนี้แหละครับจะไปเห็นไหมครับนี่คือต่อหม้อของสะพานพระรามหก จะไปแล้วก็ ไปดึงเอาแพ เข้าไปด้วย ก็หมดเท่านี้นะครับสำหรับโลเคชั่นของหนังเรื่องประกาศิตจางซูเหลียง ของคุณสุพันธ์พรามพันธ์